ในกลางดึกของวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม 2551 ท่ามกลางความสงบเงียบของเมืองอนาแฮม มลรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ณ บริเวณช้อปปิ้งมอลล์อนาแฮมพลาซ่า ใกล้ๆกับร้านอาหาร U&I Thai Cuisine ของกัลยาณมิตรอมราบรรจงศิริ ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น เวลาประมาณตี 3เกิดเปลวไฟลุกลามขึ้นจากธนาคารแห่งหนึ่ง จากนั้นเพลิงได้ลุกไหม้โหมกระหน่ำมาถึงร้านที่สอง ซึ่งมีผนังติดกับร้านอาหาร U&I Thai Cuisine แต่ด้วยเหตุอัศจรรย์ เปลวไฟที่กำลังลุกโชนกลับหยุดลงก่อนจะถึงฝาผนังร้านอาหารอย่างไม่น่าเชื่อ เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น
ก็ลักษณะที่ไฟไหม้นะคะมันเริ่มจาก Wells Fargo ตรงนั้นนะคะ แล้วมันก็ลามมาที่ร้าน T-shirt พอมาถึงห้องพี่มันก็หยุด คือ อานุภาพบุญหลวงพ่อไม่ยอมให้ ล้ำเข้ามาในเขตร้านพี่เลยแม้แต่นิดเดียวทุกอย่างมันรอดได้ด้วยบุญจริงๆนะคะ
รุ่งเช้าเมื่อเธอมาถึงร้านอาหารก็ต้องตกใจกับภาพในบริเวณจุดเกิดเหตุ แต่ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือ ร้านอาหารของเธอไม่เป็นอะไรเลย เปิดขายอาหารได้ตามปกติ ลูกค้าเข้ามารับประทานอาหารเยอะเหมือนเดิม ขณะที่ร้านซึ่งติดกับร้านของเธออีกด้านหนึ่ง ซึ่งถูกเจ้าหน้าที่ดับเพลิงรื้อหลังคาเพื่อจะได้ช่วยกันสกัดเพลิงไหม้ ทำให้ร้านเกิดความเสียหายเหลือไว้เพียงร้านของเธอที่นอกจากจะไม่ถูกเพลิงไหม้แล้ว ยังไม่ถูกรื้อให้เกิดความเสียหายแต่อย่างใด
คือขณะที่เกิดไฟไหม้นะคะ ปกติเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาจะต้องขึ้นไปขจัดรอบด้านเลยค่ะ ส่วนร้านที่ติด ด้านที่ติดร้านพี่เนี่ยนะคะ ปกติเขาจะต้องขึ้นที่ห้องที่ใกล้ที่สุดเข้าไปเพื่อที่จะสกัดไฟ แต่เขาไม่เบรกเข้าไปในร้านพี่เลยค่ะเขาไปเถอะไปอีกร้านหนึ่ง <laughs> เถอะไปอีกร้านหนึ่งแล้วก็ขึ้นบนเพดาน แล้วก็เดินเขาก็เดินผ่านร้านพี่ไป เพื่อจะไปสกัดไฟ ทุกอย่างเลย ซึ่งร้านนั้นเขาก็เสียหาย เพราะว่ามันต้องเปิดฟลอร์เปิดทั้งหมดขึ้นไป ร้านเราเลยในร้านเลยไม่มีอะไรเสียหาย ไม่มีอะไรสกปรกไม่มีเหมือนปกติค่ะ เราจะทำบุญหล่อหลวงปู่ <laughs> ยังไงให้หลวงปู่รักษาทรัพย์แล้วก็ขนทรัพย์มาให้เยอะๆจะได้สร้าง ทุ่มทุนสร้างหล่อหลวงปู่ได้เต็มที่บุญกฐินก็รออยู่ ก็คิดแต่เรื่องบุญตลอดค่ะ ก็บุญรักษาทั้งทรัพย์แล้วก็ลูกค้าก็ยังมากันเรื่อยๆนะคะ
กัลยาณมิตรอมราบรรจงศิริ เป็นผู้นำบุญของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เธอมีจิตใจรักในการสั่งสมบุญเป็นอย่างมาก ไม่ว่าบุญใดๆที่ผ่านมา เธอจะทำทุกบุญ และยังเปิดบ้านกัลยาณมิตรตั้งแต่ยุคแรกพุทธศักราช 2540 มาจนถึงปัจจุบัน ชวนคนมานั่งสมาธิทุกวันศุกร์ และจัดตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ทุกเดือนอย่างไม่เคยขาดตกบกพร่อง
ปกติที่บ้านทุกวันศุกร์เราจะมีสมาธิพี่ก็ไม่เคยขาดนะจัดสมาธิที่บ้านบ้านกัลยาณมิตร
ทุกๆวัน เธอจะกราบรูปหลวงปู่ที่วางอยู่บนหิ้งพระโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง 2-3 สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุ ปกติเธอจะกล่าวคำอธิษฐานตามใบปวารณากฐินเท่านั้น แต่คราวนี้เธอเองก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องอธิษฐานเพิ่มว่า ขอให้ห่างไกลจากภัยพิบัติทั้งอัคคีภัยราชภัยและอุทกภัย ซึ่งเธอไม่เคยอธิษฐานเช่นนี้มาก่อน
ก็แปลกนะคะเมื่อ 2-3 อาทิตย์นี้ มีอธิษฐานเพิ่มเติมปกติเราอธิษฐานตอนเช้าไหว้กับพระเนี่ยก็จะอธิษฐานตามใบที่ทางวัดให้มาอธิษฐานผ้ากฐินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อธิษฐานตามที่เขียนมาแต่ 2-3 อาทิตย์นี้ก็มีเพิ่มเติม คืออัคคีภัยวาตภัยภัยทั้งหลายอย่าได้มากำกายทรัพย์สินของเราเที่ยวนี้รอดได้ทุกอย่างดำเนินงานได้ปกติไม่มีอะไรติดขัดก็เพราะบุญอานุภาพหลวงปู่นะคะที่ช่วยดูแลคุ้มครองสมบัติของลูก ก็เราก็ได้มีกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีต่อไป
จากเหตุการณ์ในครั้งนี้อาจกล่าวได้ว่า แม้เปลวเพลิงจะรุนแรงสักเพียงใด ยังพ่ายแพ้แก่บุญภายในของผู้รักในการปฏิบัติธรรมและสั่งสมบุญอย่างเนืองนิด อีกทั้งความเชื่อมั่นและตั้งใจสร้างบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลังโดยไม่มีข้อแม้เงื่อนไข ของกัลยาณมิตรอมราบรรจงศิรินี่เอง ที่ทำให้อานุภาพของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญพระมงคลเทพมุนีปรากฏอย่างน่าอัศจรรย์
นับเป็นบุญ คุณที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเราได้มาประสบยอดวิชา คือธรรมกายเป้าหมายของทุกชีวา